ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับนัสสุ น่าขยะแขยง
ฉัน อยากจะมาเจรจา ขอโทษแล้วก็ ขอไกล่เกลี่ยเรื่องทั้งหมดค่ะ
นี่เหรอ กิริยาของคนมาขอโทษ ผมไม่เห็นรับรู้ถึงความรู้สึกผิดของคุณเลยแม้แต่นิดเดียว
ขอโทษแทนน้องชายฉันด้วยนะคะ
แค่นี้ แค่ยกมือไหว้แค่นี้แล้วก็จบ ไม่เห็นปากเก่งเหมือนที่ด่าผมกลางงานแบบนั้นเลย
ฉันเคยได้ยินมาว่า ครอบครัวก็เหมือนกับต้นไม้ ถึงจะชูกิ่งก้านกันไปคนละด้าน แต่ว่าก็เติบโตมาจากรากเดียวกัน ถ้าใครคนหนึ่งทำผิด คนในครอบครัวก็ควรที่จะรับผิดชอบร่วมกัน ฉันดูแลน้องชายฉันไม่ดี ฉันขอรับผิดข้อนี้ค่ะ
คุณนี่ เจ้าคารมเหมือนกันนะ แต่เสียใจด้วยนะผมไม่ใช่ผู้ชายที่หลงกลมารยาผู้หญิงอย่างคุณง่ายๆหรอก
ถ้าคุณอยากให้ฉันชดใช้ยังไงคุณบอกฉันมาได้เลย
คุณคิดจะเอาเงินฟาดหัวผมเหรอ คิดว่ามีเงินพอว่างั้น
นี่คุณพีมค่ะ ฉันยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเลยนะคะ ฉันรู้ว่าเงินของฉันเนี่ยมันคงชดเชยให้คุณไม่ได้ โดยเฉพาะคนรวยๆแบบคุณ
คุณนี่ ลื่นไหลเก่งจริงๆเลยนะตกลงว่าคุณจะมาไกล่เกลี่ย หรือว่ามาทำให้ผมโมโหขึ้นกันนะ
ก็ แค่ขอให้คุณบอกว่าคุณอยากให้ฉันชดใช้ยังไงฉันยินดีทำทุกอย่างค่ะ
ถ้างั้นก็ ทำอย่างที่ ผู้หญิงอย่างคุณถนัดกันแล้วกัน นอนกับผมสิ
นี่คุณ
ผมแค่คิดถึงคำพูดที่คุณประกาศกล้าวต่อหน้าผมกลางงานคุณจำได้ไหม
นี่คุณจำไว้นะ คนอย่างฉัน ต่อให้คุณเอาเงินมาทั้งโลก คุณก็ไม่มีวันได้สัมผัสตัวฉัน
ต่อหน้าคนอื่นเนี่ย คุณทำเป็นผู้หญิงที่ดีไม่คิดขายศักดิ์ศรีตัวเองแต่พอลับหลังก็ทำอีกอย่างนึง แถมยังมีหน้ามาด่าผมกลางงานต่อหน้าคนอื่นอีก คุณคิดว่าผมจะลืมเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆเหรอ นี่ก็เป็นเวลาที่ผมจะได้สั่งสอนผู้หญิงอย่างคุณเหมือนกัน
คุณนี่มันชั่วเลยนะ
ผมว่า คุณสงบปากสงบคำดีกว่า ก่อนที่ผมจะมีเงื่อนไขที่มันยากกว่านี้ คุณก็ลองไปคิดดูก็แล้วกันว่าคุณจะทำตามที่ผมบอกหรือเปล่า ผมให้เวลาคุณ ถึงเที่ยงคืน ไม่อย่างนั้นก็ เตรียมนับวันรอส่งน้องชายคุณ เข้าคุกไปได้เลย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ